สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับทุกคนครับชั้นหรูหราหมาเห่าจ้าเชียงใหม่ยามเช้านะจ๊ะ6 โมงกว่าๆเองนะครับ มาถึงเชียงใหม่กันแล้วเราจะเห็นเดี๋ยวจะพาชมนะครับว่า สถานีรถไฟมีอะไรดีๆบ้างนะครับทุกคนนี่ที่แน่ๆคือ มีที่ชาร์จแบตนะฮะซึ่งบางสถานีรถไฟจะไม่มีนะจ๊ะทุกคน นี่ครับที่ชาร์จแบตนะครับทุกคน ชาร์จแบตมือถือจ้าน่ารักมากนะจ๊ะแล้วก็มีที่นั่งพักทุกคน นี่ครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะครับทุกคนนะฮะ สถานีรถไฟเชียงใหม่มีร้านอาหารเล็กๆเปิดอยู่ด้านในด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ด้วยนะครับผู้ให้กำเนิดสถานีรถไฟเชียงใหม่สถานีรถไฟไม่ใช่เชียงใหม่สิต้องบอกว่าท่านทรงมาเปิดที่นี่แหละนะครับเพียงแต่ว่าเป็นผู้ที่ให้ก่อกำเนิดเส้นทางรถไฟในไทย ในประวัติศาสตร์แรกเลยนะครับทุกคนนี่ฮะ ดูครับออกไปก็จะมีรถสองแถวแดงนะครับเรียกรับใช้บริการได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคนลูกเล็กเด็กแดงมา อันนี้เป็นรถไฟขบวนเรียกว่าหรูหรา ราคาแพงนะตู้นอนจริงๆไม่ต้องมาตู้นอนหน้าหนาว ชั้น 3ก็หนาวแล้วจ้าทุกคน แต่นอนแอร์มันจะมีผ้าห่มไง นะครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศดอกไม้สวย นะครับ ใครจะไป ไนท์ซาฟารีสวนราชพฤกษ์นะฮะก็จะมีตรงนี้มีป้ายประชาสัมพันธ์มีเบอร์นะครับช่วงนี้หน้าหนาวดอกไม้งามครับ นี่คนเริ่ม คนถ่ายรูปเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตก่อนดีกว่าเพราะแบตจะหมดก่อนที่จะเดินทางลุยไปพักที่ Iris Hostel วันนี้เราไป Iris Hostel เป็นครั้งแรกในชีวิตที่พัก บรรยากาศแบบ Hostel มีฝรั่งหล่อๆเยอะๆเลยนะฮะที่นี่เขาบอกนะฮะจองเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโฮสเทลแบบที่พักแบบมีทั้งเต็มรูปแบบแล้วก็มีทั้งเป็นแบบ bunk bed นะฮะทุกคนนอนร่วมกันเป็นแบบหอพัก ห้องละ 5-6 คนห้องละ2คนหรือว่าห้องส่วนตัวก็มีนะครับ นี่ครับบรรยากาศผู้โดยสาร ทยอยลงจากรถไฟขบวนหรูหรานะฮะนี่บริการ ตำรวจรถไฟก็มีนะครับ ชาร์จแบตดีกว่าทุกคน แค่นี้ก่อนนะครับติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะมีพาไป รับประทานอาหารอะไรค่อยติดตามกันนะครับจะอาจจะไปบุฟเฟ่เยอรมันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ